แก่นค่ะ
ใช่
ไปด้วยกันมีเนสไบรท์แล้วก็พี่เคค่ะใช่ที่ขอนแก่น
อันนี้ ถือเลิกถือได้แบบเขาดาวน์ด้วยกันที่ขอนแก่นเลยไหมคะ
อ๋อ <laughs> ถือเลิก
ก็ ก็ ก็
ถือว่า
ก็เขาดาวน์ด้วยกันอยู่แล้วครับก็เขาดาวน์บนเวทีเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอนแก่นอากาศหนาวมากโอ้โห
ใช่สนุกสนานมาก
มีแบบว่าให้ของขวัญอะไรกันไหม
อืม
ไม่ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ให้
นี้มีแบบว่า
ไม่ม
อะไรเลยครับ
ของขวัญีปีใหม่
ไม่มีค่ะเป็นคำอวยพร
ใช่
ใช่ที่มีให้กันเนี่ยแหละใช่ค่ะ
แล้วช่วงวันเกิดของที่ผ่านมาพี่ไบร์ทมีแบบให้อะไรเซอร์ไพรส์เราปะ
ก็ จะเป็นการ์ดค่ะการ์ดอวยพรให้เพื่อนเนี่ยแหละค่ะใช่ แล้วก็มีวิดีโอมาเซอร์ไพรส์
แน่ใช่ใช่
ในงานวันเกิดอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
มันมีข่าวแว่วมาด้วยนะว่าทางเนสเนี่ยซื้อของขวัญให้พี่ไบร์ท
เป็นตุ้มห
วันเกิด
ู
เป็นต่างหูแลกกัน
อ๋อตุ้มห
ไม่ใชู่ ตุ้มหูตุ้มหูเราได้จากแฟนคลับ
ใช่ค่ะตุ้มหูอันนี้แหละที่ไบร์ทกำลังใส่คือเป็นแฟนคลับของชาวขอนแก่นให้มาคือเขาให้มาคนละข้างให้มาใส่คู่กันเป็นบ้านคู่ค่ะใช่ซึ่งเนสกับไบร์ทแบบไม่ได้
ที่ขอนแก่นครับ ใช่ ใช่
มีกระตังซื้อ
<laughs> ไม่ได้อ่ะก็ไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ได้ซื้อ
<laughs> ตุ้มหู อะไรอย่างนั้นใช่ค่ะคือส่วนมากที่เห็นของที่เราใช้ร่วมกันเนี่ยจะเป็นบ้านคู่ซื้อมาให้ซึ่งเราก็จะ ขยันขยันใช้ค่ะใช่เพราะว่าเขาซื้อมาให้เห็นเราใส่เขาก็ดีใจอะไรอย่างนี้
ขยันใช้ขยันใช้
เหมือน
ส่วนใหญ่แฟนคลับซื้อของให้แบบคู่กัน
แฟนคลับ เป็นคู่ๆกันเนาะ
ใช่ค่ะเป็นคู่บ้านคู่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นแพ็คคู่เลยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้แบบจะมีโอกาส เป็นมากกว่าแบบคู่จิ้นที่แฟนๆอยากให้เป็นไหม
อืมอันนี้
อันนี้ก็ยังไม่รู้ครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็แบบทำงานก่อนครับยังเด็กทั้งคู่ด้วยครับก็
ใช่ค่ะ
มุ่งมั่นกับงานดีกว่าครับตอนนี้
แล้ว ใช่แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มเรียนแล้วด้วยหลังจากที่เรา drop กันไว้ค่ะใช่ตอนนี้ก็ มุ่งหน้าเรียนและทำงานก่อน
แน่
เรื่องความรักเราก็รักกันแบบเพื่อนสนิท
เหมือนกระแสแฟนคลับจะเชียร์เยอะมาก
ใช่ ใช่เขาเชียร์แต่ก็คือแรงเชียร์ของเขาเนี่ยคิดว่าเขาอยากจะให้เนี่ยเขาอยากจะดูเด็กทั้งสองคนที่เขาเชียร์เนี่ยไปได้ดีในวงการนี้มากกว่าจะเชียร์แบบว่าให้มีผลงานร่วมกันให้มีงานได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวนี้
ใช่ เติบโต
ๆแล้วแบบมีโอกาสจะได้มีผลงานคู่ด้วยกันไหมคะเชียร์เยอะแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็ เราก็จะเรามีงานคู่
ก็ต้อง ก็มีงานคู่อยู่ บ่อยๆ
ใช่ค่ะก็มีเรื่อย
ก็ ใช่ครับมีเรื่อย
บ่อยๆนี่คือเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็น ส่วนใหญ่
ๆก็เป็น
ๆก็เป็น
อีเวนต์เป็นเดินสายเรื่อยๆครับ
อีเวนต์ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทริปไปหัวหินเป็นรถไฟของดาราเดลี่ค่ะ
เย้ใช่
อันนี้คือไปกับแฟนคลับ
ใช่ค่ะกับแฟนคลับ
ไปกับแฟนคลับครับ
ใช่
เป็นทริปพิเศษเลย
ทริปพิเศษใช่ค่ะสนุกสนานเดี๋ยวรอติดตามชม
ใช่
แล้วถ้าเป็นอัลบั้มเพลงอะคะคู่กันเนี้ยมีไหม
อัลบั้มเพลงคู่เหรอคะเรา
อันนี้
ตอนนี้เรากำลังมีแต่เพลง
เพิ่งออกมาเพลงเดี่ยวครับ
เป็นเพลงเดี่ยวอยู่ใช่ถ้าเป็นอนาคตเราก็ยัง
ยังไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ใช่ค่ะถ้ามีก็เราก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราอยากจะเผื่อได้ร้องเพลงคู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่เดี๋ยวรอติดตามชม
เห็นว่าในปีนี้ทั้งสองคนก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ไปเสร็จแล้วไหม
ใช่ค่ะของไบร์ท
อืม ของไบร์ทก็ปล่อยออกมาแล้วครับทั้งทาง YouTube ทั้ง True Music ครับผมก็อยากฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับกับเพลงอย่าเพิ่ง Say No ครับ
โอเค
ใช่ของเนสก็เพลงแห่งหัวใจค่ะซึ่ง
อืม
MV ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรา on air หลังปีใหม่นี้เดี๋ยวก็จะได้รับชมค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวฟังเพลงตามทาง True Music ทาง YouTube ไปก่อนค่ะใช่ค่ะ
ช่วงนี้เหมือนเราสองคนงานเยอะเป็นพิเศษ
โอ
อ๋อ้
ลูกรักแล้วก็ในคิดว่าปี9เนี่ยทั้ง12คนเป็นลูกรักของครูเพราะว่าเราก็รักครูครูก็รักพวกเราทั้ง12คนค่ะใช่
เพราะว่างานทรู
งานก็กระจาย
ใช่งานทรูที่ออกมาก็ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมตลอดครับ
กันค่ะใช่ ใช่ค่ะคือจะแล้วแต่งานแล้วแต่โอกาสซึ่งตั้งแต่เปิดออกจากบ้านมาเนี่ยหลายคนก็ได้มาร่วมงานกับครูบ่อยแล้วค่ะจะทยอยกันมามากกว่าใช่เพราะเราก็เท่าเทียมกันหมดแหละใช่ไม่มีใครเป็นลูกรักพิเศษ
ใช่แบบว่า ใช่เขา ก็จะดูว่าแต่ละคนเหมาะกับงานไหนมากกว่า
ใช่ค่ะดูตามงาน
เหมือนครั้งนี้ก็เหมือนว่าไปเล่นกีฬาเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลย่
ใช
เรียกมาแบบเป็นตัวแทนกีฬาอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ของเนสนี่อาจจะรักเด็ก <laughs> ใช่
<laughs> ใช่มาเป็นช่องของเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เรามีงานเยอะมากกว่าเพื่อนไหม
อืมเขา
ก็ผมคิดว่า
ไม่
มิตรภาพที่เกิดขึ้นในบ้านก็น่าจะ
อ่า
ทำให้ทุกคนเข้าใจกันได้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ไม่มีการแบบมาอิจฉาไม่มีการแบบอะไร
ไม่น่าน้อยใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือทุกคนเขาจะทยอยมีงานทุกคนด้วยใช
ใช่
่
อีกอย่างพวกเราก็รักกันดีด้วยครับ
ก็ ใช่ค่ะ
แล้วตัวเราเองได้ยินข่าวนี้แล้วเรารู้สึกไงบ้างเอ่ย
ได้ข่าวแบบว่า
ว่าที่ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอาจจะมีงานเยอะกว่าเพื่อนๆคนอื่นอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
แล้วก็ รู้สึกก็มันไม่ใช่ความจริงอะเพราะเราก็แบบไม่ได้คิดมากอะไรค่ะใช่แล้วก็อยากแต่ก็อยากจะบอกว่าแบบทุกคนคือมีงานเท่ากันหมดแหละใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามฝากพวกเราทั้ง12คนไว้ด้วยละกันนะคะกับ AF9 นะคะใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ